สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบ ทั่วทั้งประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปครับของจอนนี่มือปราบนะครับผม มาแต่สัยอีกนะครับผม อีกแล้วนะครับ มาแต่สัยอีกแล้วนะครับผม น้องหมวยอุดรมาอีกแล้วนะครับผม ครั้งนี้ดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมครับ จอนนี่นะครับผมสัมภาษณ์นะครับผมกับน้องหมวยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรครับมากับคุณแม่นะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมคลิปครับ และมาให้กำลังใจ จอนนี่มือปราบกันเยอะๆเลยนะครับ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับ มารับชมกันได้เลยนะครับผม
กลับไปสู่มาคือเขา มึงบ่อยากอายว่าตอนมึงสอนอีลิน เออ อีนั่นยังชัดเจนอยากกลับไปสู่มามัน
แม่
อดบ่ได้มันยังกลับมันก็คือกลับมันมึงอะไปเว้าให้เขาว่าสุดท้ายเจ้าของอะซัวกับเขาอีก ไอ้บ่ได้ติดใจดอกบอกตรงผมบ่ได้ติดใจดอกผมก็คิดว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเฮ็ดดีนำคนในเมื่อมันเฮ็ดดีแล้ว
แม่นค่ะ
คนมันบ่ดีก็ปล่อยมัน
แม่น
แต่ก็นี่คือความรู้สึกของคนเป็นแม่เฮ็ดทุกอย่างเพื่อลูกอยากให้ลูกดีขึ้นอยากให้ลูกได้ดิบได้ดี สิขอเขามาอ้าย หรือจังไหนเอาเว้า
จ้ากับมาขอโทษขอหยัง
นะ
มาขอโทษไปบ่มาลาบ่ไหว้อ้าย
ตอนนี้ก็ลำบากเพราะว่าลูกแกก็ต้องเรียน แม่
ลูกกับเขาโรงเรียน
แม่นค่ะ
คือคิดว่าไดวะมึงตอนกูอยู่กูคือยังชีวิตดีขึ้นอยู่ฮะ บักผัวมึงไปอยู่ไสบักเสียบแดงอ่ะ คือบอกมาให้กูเห็นหน้าเนี่ย
บ่ได้ติดต่อเลยจ้าตั้งแต่กลับไป
จนเป็นผู้เป็นคนขึ้นสุดท้ายก็กลับไปสู่มาคือเก่า
แม่น เฮ็ดให้ครอบครัวลำบากอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ หนักกว่าเก่าจังซี่แบบว่าภาระมากมายกว่าเขาจะเดินทางแต่ละรอบมันก็ต้องเก็บหอมรอมริบค่าน้ำมันแม่นบ่เหมือนที่แม่บอก เมื่อค่าน้ำมันรอบนี้แม่ก็ต้องไปตัดอ้อยแม่ก็ต้องขายเห็ดทุกอย่างแห่งหน้าหนาวเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีแม่นบ่ล่ะอ้าย มันเห็ดเขาก็บ่ค่อยออก
มันขึ้นได้บ่ล่ะผู้เป็นแม่ขึ้นได้อยู่แต่อีผู้เป็นลูกมึงขึ้นได้บ่มึงเห็นความลำบากแม่งบ่
ก็เจ้าว่าก็ ดิ้นรน
มึงหมวย
จ้า
ลูกมึงก็จนใหญ่แล้วจนสิใหญ่เป็นสาวล่ะมึงยังสิคิดซัวอยู่
ต้อง ลูกแม่ก็ต้องไปรับก่อนเวลาเพื่อที่จะไปขายของกับแม่ตอนบ่ายโมงครึ่งออกตลาดเพื่อที่แม่จะตีรถมาหับลูกมันบ่ได้ มันบ่ทันพอเขาเลิกสองครึ่งแม่นบ่แม่ก็ต้องเอาหลานไปนำไปขายของที่ตลาดนัด ก็ซอยย้ายขายของ คิดเบิ่งแตลูกยังคิดได้ สงสารยายลูกนะ
ลูกมันเนาะ
แม่นค่ะให้ตลาดนัดจนเพิ่นแบบสงสารเลย
ลูกมันก็จนยัง พุ่นนะ แต่มันคิดบ่ได้
ขายของซอยยายมันคิดบ่ได้
ผมเข้าใจหัวอกของเอื้อยมากในฐานะผู้เป็นแม่มันนะเอื้อยนะ
ค่ะ
ผมนี่บ่ได้ติดหยังกับเอื้อยเลยผมเห็นเอื้อยเฮ็ดแบบนี้ผมรู้สึก ดีใจมากที่มีคนคนแบบนี้ที่ว่าเขาฮักลูกเขา เขาเฮ็ดนำลูกเขาทุกอย่างเพื่อที่อยากให้ลูกเขาเป็นคนดี แต่ลูกเขากับ ซัว มึงซัวแห้งมวยกูบอกให้มึงบ่จักบุญคุณคน บ่ฮู้จัก เวรจักกรรม มึงไปกูบ่ได้อย่างใดกูก็บ่เดือดร้อนบ่ได้เฮ็ดชีวิตกูย่ำแย่หยังลงเลย แต่ กูเสียใจตรงที่ว่ากำลังใจที่ล้นหลามทั้งประเทศที่เขามอบให้มึง แต่มึงดันทำลายความรู้สึกตรงจุดนั้นของพี่น้องเขา มึงคือได้จังใดเข้าใจบ่ มึงบ่อยากอายบ่มึงกลับไปอยู่บ้านมึงใส่ชีวิตแบบไหนวะเอาไม่มันได้นะสัมผัสเนี่ย มึงกลับไปอยู่บ้านมึงใส่ชีวิตแบบไหนมึงพี่น้องแถวบ้านเขาชื่นชมมึงบ่
กับบ่จ้ะ
ฮะ
บ่จ้ะ
ขี่รถไปรอบในหมู่บ้านนี่เขาแนมหนามึงเขาวางเด้
เขากับบ่ถามหั้นจ้ะ
คือ อันนี้คือตั้งใจจะพาแค่มาขอขมาแล้วก็จะเดินทางกลับพามันกลับบ่หรือจังได
คือว่าแล้วแต่อ้ายจะให้โอกาสน้องบ่อันนี้แม่ก็แล้วแต่อ้ายเนาะล่ะเพราะว่าแม่ก็คิดว่าแม่กับอ้ายก็ทำดีที่สุดแล้ว คือว่าถ้าอ้ายให้โอกาสก็ยังสิมีโอกาสแต่ว่าถ้าอ้ายบ่ให้โอกาสก็แล้วแต่ตัวเขาเพราะว่า
ไอ้ถามความรู้สึกมึงนะเวลานี่ตัวบ่รู้ว่าตอนนี้สมองมึงเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์นะหมวยเด้อมึงมีความคิดจังไหนอยู่ตอนนี้เอามึงเว้าจากใจมึงดิ กับชีวิตมึงที่เป็นอยู่ตอนนี้ ครั้งหนึ่งที่มึงเคยได้รับโอกาสดีๆจากอ้ายและกับพี่น้องของอ้ายทั่วประเทศไทยที่เขาให้กำลังใจมึงจนมึงมาเป็นผู้เป็นคนสุดท้ายมึงก็หนีจากกูไปเพื่อที่จะกลับไปสู่นรกของมึง เมื่อนี้มึงกลับมาที่แม่เป็นคนพามาละโตมึงคิดจังไหนกับกูตอนนี้มึงคิดแบบไหนกับชีวิตมึงเอามึงเว้ามึง กูสิได้ คิดของกูนำล่ะสิได้ตัดสินใจกูนำ
จ้ะก็ หนูก็แล้วแต่อ้ายเด้จ้ะแล้วแต่ความตัดสินใจของอ้ายจ้ะ
ก็คือเบื้องต้นก็คือมาขอโทษขอขมา
จ้ะ
ก็คือ ใจก็คืออยากกลับมาอยู่หม่องนี้หรืออยากกลับไปอยู่หม่องเก่า
จ้ะ
วางไหนเอ้ยมันวางไหนใจมัน
ใจอยากอยู่นำอ้ายต่อหรือบ่หรือว่าจะเมื่อบ้านอยู่นำอ้ายเฮ็ดงานเพิ่นก็ให้เฮ็ด อยู่ที่ใจเจ้าของ คิดเบิ่งดีๆไตร่ตรองดีๆอนาคตลูก
จ้ะ
เพราะว่าแม่ก็ทำงานหนักบ่ได้แล้วมีโรคประจำตัวแล้ว ลูกยังน้อยอยู่ถ้าอยู่กับอ้ายเพิ่นก็อาจจะให้โอกาส ถ้ามั่นใจตัวเองว่าเจ้าของกลับไปโน่นแล้วมันบ่มีหยังดีขึ้นก็ต้องคิด ตรงนี้มีงานทำอยู่บ้านบ่มีงานทำขอหาขอสิบขอใหญ่แม่ใหญ่จังซี่ก็บ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้วเงินผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่พอกิน
อืม
มวยก็ต้องสู้เพื่อลูก ต้องเข้มแข็งขึ้นถ้าอ้ายเพิ่นให้โอกาส เอาที่หมวยตัดสินใจ ที่อ้ายเพิ่นอยู่ตรงนี้ทุกคน มันก็มีเป้าหมายหมวยก็ต้องมีเป้าหมายขึ้นลูก ก็ขอขมาอ้ายเพิ่นอยากเฮ็ดงานนำเพิ่นก็ขอบอกเพิ่น อ้ายเราให้โอกาสอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเจ้าของจะรับโอกาสนั้นบ่แค่นั้น
จ้ะ
ก็บอกกับอ้ายเพิ่นเลย
ก็อยากกลับอยู่ล่ะจ้ะอยากไปอยู่นำลูกจ้ะ
อยากกลับไปอยู่นำลูกลูกบ่มีงานให้ทำเด้ลูกน่ะลูกเพิ่ง4 ขวบ คิดดีๆ
เอาเบื้องต้นไอ้รับขอขมาละกันเนาะ บ่ถือโทษโกรธเคืองหยังนะผมบ่ถือโทษโกรธเคืองน้องมันเรื่อยเด้อคนไทยเฮาให้อภัยกันได้จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่อง ถามว่า บางสิ่งบางอย่างผมก็สิเก็บไว้ในใจละกันแต่เบื้องต้นไอ้ให้ไอ้รับขอขมาจากหนูละกันเนาะ
จ้ะ
แล้วส่วน การที่ สิ เหตุงานต่อหรือสิอยู่หรือสิไป นะก็แล้วแต่ ไอ้กะ คนเฮามันเคยเป็นอ้ายเป็นน้องกัน ไอ้ก็แล้วแต่ว่าหนูสิเอาจังไดขันใจบ่อยู่กับเมื่อ ขันใจอยู่ก็สู้ต่อคิดว่าคันหาเงินเลี้ยงลูกได้ก็เฮ็ดหางานเฮ็ดบ่เฮ็ดกับอ้ายก็ได้ไปหาเฮ็ดหม่องใดก็ได้ แต่คันว่าอยากเฮ็ดกับอ้าย
จ้ะ
อ้ายก็ให้โอกาสอยู่แล้วอ้ายเป็นคน บ่เหยียบย่ำคนดอกนะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่มึงสิเอาจังไดดีเท่านั้นล่ะ
จ้ะ
แม่ก็ เราก็สิยากแน่ลูกสาวก็ยังไงค่าใช้จ่ายก็หลายมึงไปอยู่หันก็สิเป็นภาระเขารอหาเงินสูงมาอีก
จ้ะ
บ้านได้เลยใหญ่ห้อง
ได้เราก็อยู่เฮ็ดงานนำอ้ายไปโลดเดี๋ยวคิดฮอดแม่ก็พาลูกมายามปกติแม่ก็บ่มา
เอาง่ายๆตอนนี้ใจมึงก็มานี่มึงเลิกกันได้หรือยังบ่ได้
ก็บ่ทันได้ได้จ้ะ
ฮะ
บ่เลิกบ่ทันได้ได้จ้ะ
เลิก ยังบ่ได้
จ้ะ
ยังต้องการอยู่ตลอดบ่
ก็บ่ถึงกับตลอดจ้ะ ก็มีผู้บ่าวจ้ะก็เลยบ่อยากอยู่นี่จ้ะ
อะไรกันนะกับบอกเชฟแดงมันบ่
ก็ บ่จ้ะ
ฮะ ผู้บ่าวก็เอายามาหล่อเป็นบ่ บอกตรงๆฮะ
บ่จ้ะ
ผู้บ่าวทั้งไหนเขาก็สิมักผู้หญิงแนวนี้วะ ขันมวยมันยาน้ำกัน เอื้อยบ้างเลยเอื้อยหูข้าวหูข้อมูลอยู่บ่
รู้ค่ะข้อมูลนี่เพราะว่าหมู่บ้านแม่ก็ไล่ตะเพิดไปพากันสิไป
อ่า
ไปยังก็ไปรายงานตัวบอกเขาว่าไปยังควบคุมความประพฤติ
อ่า อ่า
ก็พาเขาไป
อ่า
ซึ่งมันบ่แม่นหน้าที่เจ้าของซึ่งเจ้าของก็มีลูกอยู่แล้วหน้าที่ของเขาก็ปล่อยเขาไป
อ่า อ่า
อันนั้นก็บ่ใช่ว่าดีเพราะเขาต้องดูแลควบคุมความประพฤติไปรายงานตัวประมาณ
อืม
แม่ก็เลยว่ามันบ่แม่นเพราะว่าตัวเองก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกอันนั้นเรื่องของเขาเฮาบ่ได้เป็นผัวเมียกัน
เขาผมฟังมั้งแล้วตอนนี้นะคือใจมันอ่ะมันอยู่กับแนวเก่าของมัน
แม่น
นะมันอยู่นี่มันก็คือมันอยู่บ่ได้ดอกเพราะว่าใจมันบ่ได้อยู่นี่มันมักสิ่งบ่ดีไปแล้ว แม่นบ่ประมาณนั้นบ่
คิดว่า
เออ มันไปทางบ่ดีแล้วเออมันอยู่บ่ได้แล้วล่ะมองดีๆจังซี่
ค่ะ
เออ ก็คือสิ
ตอนนี้ก็
มันก็คงจะเป็นเวรกรรมเนาะตาสิโตนเอื้อยก็ได้
ทำใจ
เออ สรุปแล้วก็คือสิกลับไปอยู่หม่องเก่า
จ้า
เออเอาก็เอาตามนั่น เออ
เอาที่เขาสบายใจ แต่ว่าแม่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าที่ว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่หันเลี้ยงลูกคือสิบ่มีแล้ว
มาเลย
มันคือสิจบแล้ว
อืม
เพราะว่าลูกก็คืออยู่ในความรับผิดชอบของเฮา
อืม
ตอนนี้แค่เขาเลี้ยงปากเขาก็บ่ได้อยู่แล้ว
อืม
ปัญหาคือสิมาหาของหาของ
มันอยู่มื้อนี่มันนอนอยู่จังไดอยู่กับผู้ใดทั้งมื้อ
อยู่เฮือนแน่ลองแน่
อืม
เขามาบ้านก็คือบ่เว็บใจฮ้อนอาละวาดขอหาขอสิบเราขอกเราขาวอยู่ประมาณนี้
อืม อืม อืม
ถ้ามันมาอยู่ครอบครัวก็เงียบแน่จักหน่อยพอมันเข้ามาเตรียมรับมือให้ทัน
อืม
หนึ่งลูกสองยายเฒ่า
อืม
ที่นี่แม่ก็ต้องแยกกันกับพ่อพ่อต้องอยู่ดูแลอยู่ทางบ้านเพื่อเอกอาขึ้นมา
อืม อืม
แม่ก็ต้องไปกับหลาน